เหยียบหำ เหยียบ
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีผมดรชาลอมาเร็วมาเร็วมาเร็วใกล้ๆหน่อย
พ่อ
อืม
ดูนี่
อุ้ยพญานาค ทีนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ ปลื้ม ทักทายหน่อย
ที่มันหนูล้ามาเดีย
เราอยู่กันที่แฟลตอุดมสุขนะฮะอยู่ที่ห้องพัก ห้องนี้บ้านนี้เราอยู่กันกี่ปีแล้วเอ่ย เราอยู่กันตั้งแต่ปี62ใช่ไหม
งู
โอ้ยพลังงานต่ำอีกแล้วอ่ะปลื้มไหน
พ่อ งูยักษ์ที่
นี่ไงท่านผู้ชมฮะงูยักษ์ ว้าวงูที่ยาว 7 เมตรเลยนะ
วัว ตัวใหญ่มากให้คอมันเดินมา
เออ เอ อให้เห็นกล้องหน่อย
ไม่เหมือนเดิน
โอ้ยมันเลื้อยออกจากบ้าน อ๋อ เห็นไหม
เนี่ยมันตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยอุ้ยงู ท่านผู้ชมฮะงู น่ากลัวไหม
แต่กี่คนมันตัดบุกทิ้งอะยะ
โอ้โหมันทิ้งก็อย่านะ น่ากลัวไหม
แต่คนได้ทีไปเขียงอะไร
ดูที่งูเนี่ยฮะ
มาแต่กระมูที่วิ่งมาจากตรงที่ดักอำรถ
อืม วิ
มินหายไป
นักบินหายเพราะอะไรฮะ
เนี่ยดู
นักบินหาย ทำไมถึงหายเพราะอะไรฮะ
ที่มันมินวิ่งมามันตะเกียจะกลับแนวนี้ไปตกน้ำมา
โอ้ตกน้ำเหรอ
ใช่
อืม
เกจะตดขึ้นมากัดช่วงมินลงน้ำเลย
มีเหตุผลเครื่องบินลงน้ำ ทำไมถึงลงน้ำเครื่องบินมันต้องบินบนฟ้าไม่ใช่เหรอ
แต่เกมันนักกัดช่วงบินมันจะถึงไม่ลงมันจะกัดกินน้ำมาน่ะ
อ๋อมันร่วงใช่ไหม มันร่วงลงในน้ำ ใช่ไหมฮะ
มันเดินรถเข็นไปช่วยมันจะกินที่คนได้ยินก็แค่ออกไปข้างล่าง
ปื้มไปเอาไม้ตบยุงในห้องนั้นหน่อยสิพ่อจะตบยุงยุงบิน มาพ่อไปเอาไม้ตบยุง
มันจะล่วงแล้ว
เออไปโอเคสักครู่ครับ
พ่อไม่ให้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรชาลอและใครครับ น้องปลื้มใช่ไหมฮะ ปรัชญ์เมธัฐฒ์ เรามีอะไรต้องคุยกันไหม เดี๋ยวมีอะไรต้องคุยกันไหม
ป้าเปิดไม่ให้เปิดเรือป้าเด็ดละ
โอ้ย
พ่อดีมึงดิ
นี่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  นี่นี่เปรตเนี่ยเปรตเนี่ย
บอกก็ดู
อะไรอ่ะ นี่ มาจัดรายการของพ่อดีกว่ามาคุยกันดีกว่า มาเร็วอู้ เหยียบหำ เดี๋ยว เหยียบไข่พ่อ อย่าจับอย่าจับอย่าจับ แนะนำตัวชื่ออะไรฮะ
ตัวเปิ
ชื่อปื้มใช่ไหมฮะวันนี้เราไปเที่ยวไหนกันบ้างจำได้ไหม
เที่ยวทะเลมา
ไปเที่ยวทะเลมาอ๋อวันนี้พี่ฟลุกนี่รับอนุปริญญาจบปวสแล้วนะฮะ ก็เลยนะครับก็ไปรับกับพี่ฟลุกใช่ไหมไปร่วมแสดงความยินดีที่บางแสนนะฮะ พี่ฟลุกจบไหนจบ E-Tech มาใช่ไหม E-Tech นะ ใครอะใครอะใครใคร
มันไปแล้วอ่ะ
เอาให้มันไปไปเลย
ทำไมอ่ะ
อย่าไปใส่ใจเลย นี่เราดูของเราดีกว่า จัดรายการของเราดีกว่า